สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ทันนะคะ พี่ทันแนะนำตัวสั้นๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ชื่อวงศกรวรามันทุนวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อทันครับ ปัจจุบันนี้เป็นเจ้าของเพจ Cashury อยู่ครับ
พี่ทันได้คุณวุฒิ CFP มานานหรือยังคะ
เพิ่งได้ครับ ก็คือเพิ่งสอบของเคสประมาณปลายปีที่แล้ว
ข้อสอบยากไหมคะ
ยากครับผม
ยากมากเลยใช่ไหม
ยาก
ถ้าข้อสอบยากมากแล้วพี่ทันมีเทคนิคในการช่วยให้สอบผ่านยังไงบ้างคะ
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากจำแล้วถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสทำงานในแวดวงของการเงินเนี่ย ก็อาจจะเอาเคสที่ตัวเองเคยเจอเจอมาเนี่ยมาผนวกกับข้อสอบก็จะทำให้เข้าใจมากขึ้น
พอเราได้คุณวุฒิ CFP มาแล้วอะค่ะ เรามองภาพตัวเองในอนาคตยังไงบ้างคะ
ก็คงจะเริ่มจากเอาไปประยุกต์กับตัวเอง อาจจะไปต่อเรื่องของเพจเรื่องของอะไร แล้วก็ปัจจุบันก็มีรับงานวิทยากรด้วย เพราะนั้นก็อาจจะช่วยในการกระจายพวกความรู้การเงินนี้ให้กับประชาชนทั่วไปด้วยเหมือนกัน
พี่ทันมีแนวคิดในการใช้ชีวิตส่วนตัวยังไงบ้างคะ
ทำงานให้หนักในวันนี้เพื่อที่จะนอนยาวๆในวันหน้าครับ
ถ้างั้นขอสามคำให้วันนี้หน่อยค่ะ
ช่วงนี้ร้อนครับ
จริงค่ะ ช่วงนี้เหรอ
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นกันนะครับ